สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับสาวๆเนี่ยเขาข้าม skip ไปเลยจ้า skip ในส่วนของ sound check ไปเลยเพราะว่าไม่มีวิดีโอหรือภาพออกมาเลยว่ามีการ sound check เกิดขึ้นนะครับแต่เป็นการเริ่มต้นคอนเสิร์ตไปเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดแอดคาดเดาไม่ผิดนะน่าจะมีการเริ่มต้นคอนเสิร์ตประมาณช่วง6โมงเย็นไปเลยนะครับจนถึงประมาณ2ทุ่มและก็น่าจะปิดจบจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยตั้งแต่ต้นยันจบนะจ๊ะว่ามีอะไรที่น่าประทับใจเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าในรอบนี้นะครับต้องมีสิ่งหนึ่งที่หายไปเป็นสิ่งสำคัญมากๆก็คือพี่จีซูของเรานั่นเองจ้าแต่ไม่เป็นไรนะครับสาวๆเขามี service มาให้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นมาเลยที่อันแรกทะเลสีชมพูที่แอด run ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าที่เคียวเซราโดมที่ Osaka ต้องบอกว่าสวยงามกันอย่างมากๆเลยเพื่อนๆทะเลสีชมพูนั้นกระจายตั้งแต่พื้นสาดไปยังเพดานด้านบนนะครับทำให้ออกมาแบบโอ้โหอลังการงานสร้างแล้วดูมีความแบบ Impact มากๆเหมือนกันนะแต่ชาวญี่ปุ่นก็อย่างที่รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนกรี๊ดกราดอะไรมากมายทำให้วิดีโอมีความเหมือนแบบกรี๊ดกันแบบว่ากรี๊ดกันพอเป็นพิธีมีความแบบสงบเรียบร้อยอยู่พอสมควรนะจ๊ะซึ่งตามธรรมเนียมเดิมนะครับแอดก็จะให้น้องลิซ่าของเรานั้นมาทักทายเพื่อนๆกันจ้าอ่ะไปฟังน้องลิซ่ากันสักเล็กน้อยนะจ๊ะน้องลิซ่าจ๋าทักทายหน่อยจ้า
Know what to do.
ซึ่งเหมือนว่าน้องลิซ่าของเรานั้นจะพูดภาษาญี่ปุ่นแต่เหมือนชาวญี่ปุ่นเขาจะอัดมาไม่ค่อยทันหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะจ๊ะอ่ะก็เป็นเอ็นมุมข้างๆนะน้องลิซ่าของเราส่วนจังหวะต่อมาอันนี้ก็คือ <laughs> พี่จีซูของเราได้ร้องเพลงด้วยกันมี VTR ด้วยนะนี่แหละคือ service แรกนะครับจากเพลง Don't Know What to Do นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับเห็นไหมถึงพี่จีซูไม่มาแต่ส่ง VTR มาจ้าไม่รู้ว่าเป็นการอัดแยกหรือเป็นการนำจากคอนเสิร์ตอื่นๆมาเปิดช่วยเสริมเข้าไปนะครับทำให้พี่จีซูเนี่ยได้มาคอนเสิร์ตกันจ้าถึงจะไม่ได้มายืนที่เวทีนะครับแต่ก็มาด้วยจิตวิญญาณอย่างที่พี่ซูบอกว่ายังไงก็จะไม่ทิ้ง BLINK แน่นอนนะจ๊ะอะไรอย่างนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆทีเดียวเพื่อนๆมาต่อด้วยเพลงต่อมาจ้าอันนี้ก็เป็นเพลง Love Sick Girl นะครับซึ่งแอดรู้สึกว่ามันมีความแบบเหมือนมันแปลกตาไปหมดเลยอะเพราะว่าปกติก็จะเห็นสาวๆมากัน4คนใช่ไหมรอบนี้เนี่ยพี่ซูก็ส่งเสียงส่ง VTR มาอย่างเดียวทำให้สาวๆ3คนเนี่ยก็แสดงต่อไปนะจ๊ะด้วย energy ที่ว่าเฮ้ยพี่ซูก็ยังวิ่งอยู่กับเราบนเวทีนะน่ารักมากๆนะครับไม่ทำให้ขาดตกบกพร่องกันเลยทีเดียวเพราะว่าก็อย่าลืมนะครับนอกจากพวกเราที่ดูในตอนนี้ที่เป็นเมนน้องลิซ่าแล้วเนี่ยก็ต้องเห็นใจคนที่เป็นเมนพี่ซูที่แบบพี่ซูไม่ได้มาปรากฏตัวให้เห็นจริงๆจังๆนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่น้องลิซ่าของเรานั้นรักแล้วก็ห่วงใยและคอยดูแลซึ่งกันและกันมาเสมอเนาะแอดก็เลยอยากขอนำเสนอไปคู่กันในวันนี้สักเล็กน้อยเหมือนกันนะจ๊ะอ่ะไปดูอันต่อมากันเลยครับอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่สลับตำแหน่งกันเล็กน้อยนะครับเมื่อพี่เจนนี่กับน้องลิซ่าของเรานั้นสลับตำแหน่งกันปกติท่อนนี้จะเป็นน้องลิซ่าอยู่ฝั่งขวาเป็นคนแบบตีลงไปให้อีกคนนึงลงไปเป็นหุ่นยนต์ก๊อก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 อะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้น้องลิซ่าของเราลงไปบ้างนะจ๊ะและวิดีโอตัวนี้แหละทำให้แอดเห็นทรงผมน้องลิซ่าที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเปิดหน้าม้าแบบฉุดๆเลยนะจ๊ะคาวาอี้มากแอดรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยน้องลิซ่าน่าจะทำโครงการหน้าม้าระยะยาวแล้วแน่นอนนะแต่ก็ไม่มั่นใจเพราะน้องลิซ่าก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าคิดถึงผมสั้นนะแต่ก็อย่าเพิ่งตัดได้ไหม ไว้ผมยาวไปก่อนยังอยากเห็นน้องเนี่ยในทรงผมยาวอีกสักพักใหญ่ๆไปเลยเพราะเราไม่ค่อยเห็นเนี่ยน้องเปิดหน้าม้าบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็เห็นถึงโหงวเฮ้งเห็นถึงความหน้าเด็กมากกว่าเดิมนะครับปกติหน้าม้าเนี่ยก็หน้าสวยเซ็กซี่อยู่แล้วพอเปิดหน้าม้าไปเนี่ยหน้าเด็กลงอีกนะพูดไปก่อนเผื่อน้องลิซ่ามาฟังจะได้เปิดหน้าม้าเปิดเหม่งบ่อยๆ <laughs> พอร้องเพลงจบกันไปนะครับก็ต้องมีช่วงสันทนาการกันเล็กน้อยซีนนี้เนี่ยก็ต้องให้เป็นทูตของวง blackpink ของเราก็คือน้องโรเซ่นั่นเองครับมาพูดถึงสิ่งต่างๆอะไรบางอย่างเนี่ยแหละแต่มันมีท่อนนึงที่แอดไม่มั่นใจว่าพูดอะไรเกี่ยวกับพี่ซูของเรานะครับและทุกคนในฮอลเนี่ยหัวเราะกันหมดเลยก็น่าจะเป็นการแซวแหละว่าพี่จีซูก็มานะครับไม่ได้ไม่มาแต่ก็อาจจะแอบอยู่หลังเวทีอันนี้แอดเดานะซึ่งก็น่าจะเป็นการพูดปลุกใจนะครับให้ไม่รู้สึกว่าพี่ซูของเราไม่ได้มาในวันนี้หรือป่วยอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเพราะพี่ซูก็น่าจะดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็เดี๋ยวจะหายเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศกันสักเล็กน้อยจ้า
私たちに、ジズさんが今日来られなくなってとても心配しました。Osaka の方の皆さんにとっても会いたいと言っていたのですが、代わりに今日私たちがジズお姉さんの分まで一生懸命公演をします。 <laughs> Osaka の皆さん、とても会いたかったです。難しいですね。日本語難しい。練習し
ทูตประจำวง blackpink อย่างน้องโรเซ่นะครับไปประเทศไหนก็ไปเรียนรู้ภาษาประเทศนั้นนะครับทำให้ตำแหน่งนี้ก็ต้องยกให้น้องโรเซ่กันสักเล็กน้อยนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็น้องลิซ่าของเราเป็นแม่งานของประจำประเทศไทยนะครับก็สอนภาษาไทยไปหลายกลุ่มเหมือนกันนะจ๊ะก็สลับกันทำหน้าที่กันไปนั่นเองจ้าทีนี้เปลี่ยนชุดมาชุดสีชมพูบานเย็นนี้นะครับจะหลอกหลอนไปทุกที่ <laughs> น่าจะเป็นชุดประจำแหละแล้วมันก็มีความคล่องตัวมีความไม่ร้อนมีความแบบว่าทำให้สาวๆเนี่ยเต้นกันได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับไปดูกันสักเล็กน้อยท่อนนี้เนี่ยมีวิดีโอพิเศษตัวหนึ่งที่น้องลิซ่าน้องโรเซ่แล้วก็พี่เจนนี่ของเรานั้นยื่นไมค์ไปตรงตำแหน่งที่พี่ซูเคยยืนนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นมุมหนึ่งที่น่ารักมากๆมาให้ดูพร้อมกันไปดูกันเลยจ้า ดูไปมันก็รู้สึกสาวๆไม่ทำให้ขาดอะไรไปจริงๆนะครับเป็น professional ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีจริงๆนะก็ทำให้รู้สึกเหมือนเฮ้ยพี่ซูยังอยู่แล้วทุกคนในฮอลล์เนี่ยก็รู้สึกมีเสียงหัวเราะหรือมีเสียงที่โอเคขึ้นมาว่า สาวๆไม่ได้ลืมนะถึงตัวไม่มาแต่ใจมาอยู่ด้วยเหมือนกันจ้าน้องลิซ่าของเราก็ support เต็มที่ถ้าดูจาก react ของน้องลิซ่าของเรานั้นก็น่ารักกันมากๆนะครับทำให้โชว์เนี่ยดำเนินต่อไปด้วยความราบรื่นแล้วก็มาถึงในจุดที่เป็นโซโล่ของแต่ละคนนะครับซึ่งปกติเนี่ยอาจจะเอาของน้องลิซ่าคนเดียวมาวันนี้ขอมาเผยแพร่ของพี่ซูกันด้วยกันละกันนะครับเป็นจังหวะที่ทุกคนในฮอลล์เนี่ยตะโกนเรียกพี่ซูนะเพราะว่ารู้ว่าพี่ซูมาไม่ได้แต่ก็ให้กำลังใจเหมือนพี่ซูมาเช่นเดิมนะครับถือว่าเป็น professional ทั้งฝั่งสาวๆของเราแล้วก็คนในฮอลล์เนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าพี่ซูมาอยู่ตรงนี้เหมือนกันนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูกันสักเล็กน้อยนะบอกเลยว่าขนลุกเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย เป็นยังไงล่ะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น VTR มาแทนนะจ๊ะแบบเปิดยาวๆกันไปเลยทุกคนในฮอลล์ก็ hype up กันเองนะว่าพี่จีซูเต้นตามพี่จีซูเต้นฟลาวเวอร์อะไรกันเต็มที่ไปเลย และแล้วก็มาถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วก็คือ Money ของน้องลิซ่าฉบับโคเชล่าเช่นกันจ้า โอ้โห อันนี้ต้องเรียกว่าแซ่บสะท้านทรวงจริงๆนะเพื่อนๆนะ นอกจากการเปิดหน้าม้าระยะยาวกันแล้วน้องลิซ่าก็ยังคงมีการเปลี่ยนชุดกันอีกรอบกันแล้วจ้ารอบนี้นี่ชุดรัดรูปตรงกลางตัวสีแดงเข้ม และชุดด้านในนะครับคล้ายๆมี C2 ไหมถ้าแอดพูดไม่ผิด C2 แล้วก็กระโปรงสีดำ แซ่บแซ่บมากๆเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเองเลยจ้า โดยเฉพาะจังหวะที่ลงจากเวทีนั้น รอยยิ้มอันสดใสเหมือนเด็กน้อยจากนางพญาสู่เด็กน้อยนี่แบบเปลี่ยน inner ได้เร็วตามเกือบไม่ทันเลยแล้วทีเดียวนะจ๊ะอ่ะไปดูกันเลยจ้า โอ้เสียงกรี๊ดเกรียวกราวขนลุกแล้วหนึ่งกลุ่มอ่ะเป็นไงน้องลิซ่าของเรานั้นก็คงยังไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับ Money เวอร์ชันนี้เช่นกันนะจ๊ะเต้นกันไปแบบสับๆฟาดทะเลเดือดกันไปเลยเอ้ยไม่ใช่ทะเลเดือดต้องบอกว่าเวทีเดือดดาลกันมากจริงๆนะรอบนี้นะครับ Blink ญี่ปุ่นนี่ก็คุ้มกันอีกแล้วนะจ๊ะต่อจากประเทศไทยกันไปเลยนะส่วนอันต่อมานะครับอันนี้น้องลิซ่าของเราเนี่ยก็เปลี่ยนชุดมาเป็นชุดนี้สุดแซ่บโชว์เอวเช่นเดิมที่เคยใส่ในที่ประเทศไทยก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาทำหน้าที่แทนพี่จีซูเล็กน้อยในการเต้นเพลง Flower นะครับแล้วพัดลมเป่าหน้ามาไปเนี่ยหวั่นไหวแล้วหนึ่งหน้าใสไม่ไหวแล้วนะแล้วคือหุ่นไม่ต้องพูดถึงเพื่อนๆกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อเอวกล้ามเนื้อหน้าทุกอย่างจัดเต็มจริงๆจ้ะเอาไปดูกันเองเลยเนาะ
꽃잔지러 왔단다 왔단다.
แค่ดูนาริซ่าเต้นแค่ดูนาริซ่ายิ้มก็ยิ้มตามไม่ไหวกันแล้วจ้าเต้น Flower เป๊ะตามต้นฉบับจริงๆนะก็จะใครกันล่ะจ้าก็ main dance วง blackpink กันเลยนะจ้า อ่ะแล้วก็มาในสู่จังหวะสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือจังหวะสันทนาการของเราซึ่งจุดเด่นของประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าเขามีรถไฟรถแห่อะไรของเขาเนี่ยวิ่งไปรอบๆโดมกันเลยจ้าเหมือนเดิมเลยจ้ารอบนี้โยนตุ๊กตาอะไรกันให้เราอิจฉาหน้าตาร้อนกันอีกแล้วนะเพื่อนๆแต่ว่าสิ่งที่น่าเศร้าก็คือมีรถไฟ2คันน้องลิซ่าอยู่คนเดียวว่าแล้วก็พี่เจนนี่กับน้องโรเซ่อยู่ด้วยกันนะครับคงจะคิดแล้วแหละว่าน้องลิซ่าของเรามีความเข้มแข็งประมาณนึงที่จะแบบดูแลตัวเองได้มีความแบบเซลซ่ามีความเข้มแข็งมีความ empower ในตัวเองนะครับก็ต้องตัวแม่ก็ต้องคนเดียวแต่ก็มีโพสต์จากชาวเน็ตนะครับมาเขียนว่าเฮ้ยน้องลิซ่าไปคนเดียวแต่ก็มีพี่จีซูอยู่ที่นั่นแน่นอนจ้า และวิดีโอตัวต่อมาที่ซูมใกล้ๆน้องลิซ่านั้นถ้าใครยังไม่อยากตายตอนนี้นะจ๊ะหยิบยาดมหงไทยที่น้องลิซ่าเคยใช้เนี่ยมาดมไว้ก่อนก่อนที่จะแอดจะเปิดวิดีโอตัวนี้ให้ดูเพราะว่า close up แล้วแบบ จริตนางพญาใกล้กล้องมากๆเกือบตายอะจะแอดตอนแรกๆแบบ ไปดูกันเองเลยเด้อ เท้าสะเอวยังไงให้โลกจำจ้าต้องเท้าสะเอวแบบนี้ไงล่ะจ้าแล้วหุ่นสับอยู่แล้วลูกลิซ่าเอ้ยไม่อ่อนโยนกับพวกแม่ๆเลยเด้อ <laughs> ตัวแม่จะแคร์เพื่ออ่ะปิดด้วยคำนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ปิดด้วยจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่สาวๆนั้นถ่ายรูปกันนะครับปิดคอนเสิร์ตนะครับต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่น่ารักเพราะว่าเว้นที่มาให้พี่จีซูของเราด้วยแล้วก็มีการนิ้วชี้ไปที่ตรงนี้พี่จีซูอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวคงจะมีการไปตัดต่อเพิ่มเติมในภายหลังอะไรกันประมาณนั้นนะครับก็น่ารักกันจริงๆนะวงนี้นะครับถึงแอดจะลำเอียงรักน้องลิซ่าที่สุดยังไงนะครับแต่ก็รักสาวๆทุกคนเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ปิดไปด้วยคลิปนี้นะครับเป็นโมเมนต์ที่สาวๆทุกคนนั้นเต้น flower กันยกเวทีเพื่อพี่จีซูกันในคลิปนี้กันไปเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้าวู้